สื่อมวลชนนะฮะในงาน Entertain Meet and Greet ครั้งที่ 40 นี้นะฮะทั้งต้นแล้วก็วงการบันเทิงด้วยนะครับแต่ละวงมีใครยังไงกันบ้างเชิญอ่ะวงนี้มีใครยังไงกันบ้างเชิญเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมทีวงการบันเทิงครับผม
สวัสดีครับผมแบงค์วงการบันเทิงครับ
สวัสดีครับอิดวงการบันเทิงครับ
สวัสดีครับต้นวงการมวยไทยครับผม
สวัสดีครับผมออฟวงการบันเทิงครับ
ครับ ครับผมวันนี้นะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะ
เดี๋ยวก่อนนะประธานโทษไมค์มันมีอันเดียวแล้วก็สายแบบ งงๆโอเคนะครับ นอกจากนี้นะฮะวันนี้นะครับนอกจากจะมีศิลปินของเราแล้วก็มีเหล่าแฟนคลับนะฮะที่จะมาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆรวมทั้งหมดเนี่ย19 คนด้วยกันนะครับผมนี่อัปประมือให้กับแฟนคลับหน่อย เรียกว่ามาร่วมทำบุญไม่คือ 19 คนที่ส่งเขาเรียกว่าที่เป็นทางการเข้ามาในรายการ แต่ว่ายังมีแบบอะไรนะเหมารถตู้เป็นคันรถถึง 2 คันรถตามมาด้วยนะฮะปรบมือหน่อยน่ารักมากเลย นะฮะวันนี้เราจะไปทำบุญร่วมกันแต่ที่สำคัญรู้สึกแฟนคลับของต้นใช่ไหมครับ
เย่
ต้นครับ
ครับผม
แฟนคลับของต้นนะครับรวบรวมเงินกันมานะฮะเอามาทำบุญถึง
ถึง โอ้โห
500,000 บาทเลย
โอ้โห
โอ้โห
500,000นี่ฮะ
50,000
50,000ก็พอ50,000ก็พอนะฮะ
โอ้โห
ปัดโถ
500,000สร้างบ้านกันเลยไหม
นะ
โอเคนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาถามเรามาพูดคุยกับศิลปินกันสักเล็กน้อยนิดนึงก่อนดีกว่านะฮะสำหรับตอนนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
ครับ ไม่รู้จักครับยังไม่รู้จัก
พี่คนนี้คือใครอ่ะ
ส่วนวง อะไรนะ
พี่คนนี้คือใครครับ
พี่คนนี้เหรอครับผม
ครับ
อันนั้นต้นมวยไทยฮะ
ตอน
ครับพี่ชื่ออะไรครับยังไม่แนะนำตัวเลย
บอกไปแล้วพี่เอก
พี่เอก
ยังมีพี่แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐเสิร์ชอยู่ตรงนู้นด้วย อยู่ทางด้านนู้นด้วยเป็นพิธีกร ของรายการ NineEntertain ของเรานะฮะ วงการบันเทิงอยากรู้หลายๆคนคงทราบดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าให้พูดถึงนิดนึงเอ๊ะทำไมต้องเป็นการบันเทิงยังไง โอ้โห
ยังครับ คำถามนี้ก็
ยัง
<laughs> พอหรือยัง
พอเหอะ
คำถามนี้เวลาไปตามคลื่นวิทยุจะตอบบ่อยมากเลยนะครับ
เวลาไปอะไรนะ
ไปตามคลื่นวิทยุครับผม
ตามวิทยุอ๋อ
ทีหลังพี่ก็ตอบแล้วก็
ก็วันหลังก็ไปตามโทรทัศน์บ้างดิ
อัดใส่
อัดใส่ใช่ป่ะ
เทปไว้แล้วก็มาเปิด
แหม ไม่ใช่ละ
ง่ายกว่า
เฮ้ยเราเป็นคนของประชาชนเราต้องตอบบ่อยๆ
โอเคได้เลย
ครับผมก็สำหรับ
เป็นไงครับสำหรับคลิปเสียงครับผม
ไม่ใช่ แหมพาเข้าเรื่องตลอดเลยก็สำหรับคำถามว่าอะไรนะครับลืมไปแล้วนานเกิน
วงการบันเทิง
วงการบันเทิงมีที่มายังไงใช่ไหมครับชื่อนี้
ยังไง
ก็สำหรับพี่ๆแฟนๆวงการบันเทิงอาจจะเคยได้ยินแล้วแต่แฟนคลับต้องอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาว่า
อ๋อ
ที่มานี่คือตอนแรกเราคิดชื่อกันอยากให้โปรเจกต์ Young Bachelor ของเราเนี่ยมีวงที่ชื่อกวนๆฮาๆ
อ๋อ
โปรเจกต์อะไรนะครับ
Young Bachelor
Young Bachelor
Young Bachelor ครับผมก็ทีนี้ก็ตั้งชื่อกันมาอย่างที่ตอนแรกก็ตั้งชื่อวงถั่วลิสง
อ๋อ
โอ้
เอ้ยทำไมอ่ะ
อย่าง ก็อยากให้มันกวนๆฮาๆไงครับพี่เอก
อ๋อถั่วลิสง
ครับใช่อย่างแม็กก็ตั้งชื่อวงแขนขาวอย่างนี้
อยากให้มัน แขนขาว
อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นต้นครับผมทีนี้มาลงตัวเป็นวงการบันเทิงเพราะว่า
อืม
วันหนึ่งผมก็ได้ยินคำว่าบันเทิงเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวงคำว่าบันเทิงนี้มันมีความหมายที่ดี
อ๋อครับ
เพราะว่ามันวงเราเนี่ยเกิดจากความบันเทิงครับผมเราเล่นดนตรีเพื่อความสนุกแล้วก็อยากจะให้พี่ๆที่ฟังเนี่ยน้องๆทุกคนที่ฟังเนี่ยมีความสนุกด้วย
อ๋อ อ่า ครับ อืม
แล้วคำนี้มันก็เลยใช้ได้แล้วทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าวงการบันเทิงเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นคำที่ทุกคนคุ้นหูอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็คือได้ทั้งความหมายด้วยได้ทั้งแบบเล่นคำด้วย
นะครับ
ก็เลยแบบชื่อนี้เฮ้ยเป๊ะเลยแล้วทุกคนไม่ว่าใครเนี่ยไปถามใครว่าวงการบันเทิงเนี่ยทุกคนต้องถามว่าทำไมตั้งชื่อนี้
อ่า
ทุกคนจำชื่อนี้ได้แน่นอน
เพื่ออยากอ๋อแสดงว่าตั้งมาเพื่ออยากให้ถาม
อยากให้ถามจำได้แน่นอนครับผม
นั่นเองเออก็สมใจอ่ะแล้วต้นล่ะครับทำไมชื่อต้นนะครับ
อันนี้ต้องไปถามพ่อแม่ผมครับ
อ๋อเหรอ
เขาตั้งมาครับผม
อ๋อเออ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับเนี่ย ครับ
โอเค วันนี้ทุกคนนะครับจะมาทำงานร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยคืนโรงเรียนให้น้องๆรับเปิดเทอมถามความรู้สึกที่เดินทางกันมาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งมาถึงที่นี่ลพบุรีถิ่นกำเนิดของเราเป็นยังไงครับ
ครับครับผม ครับ ง่วงครับผมง่วง
หลับสบายมากครับผม
ก็ตื่
สบายไหม
นเช้า
ตื่นมาที่เห็นลิงตัวเบ้อเริ่มเลย
เออนะ
แต่ว่ามาถึงที่นี่มันก็
ครับ
รู้สึกแบบเปลี่ยนบรรยากาศนะมีลิงเข้ามาในร้านก็เจอลิงนั่งอยู่
เนาะ ไหน
ตามจุดต่างๆตามจุดต่างๆแบบว่าดูเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ดีนะ
เออ อ๋
อืม
ครับผม
อ
คือตอนจะบอกว่าลิงจักจักใช่ไหมครับ
เออ โอ้
โอ้ยไม่จะบอกว่าเออเขารับแฟนคลับไง
อ๋อ นะแล้วเดี๋ยววันนี้
แต่ว่าอากาศดีมากครับชอบ
นะ เย็นเย็นเย็นก็เลยเดี๋ยวเราจะได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันแล้วนะมีติดตามผลงานอะไรยังไงกันบ้างเอ่ยตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ครับก็มีรายการ CP Kitchen ครับ
ออกตัวแรงตลอดครับซีพีคิเช่นเนี่ย
ออกอากาศทางช่อง True Vision ครับ True Insight ครับผม
ประมาณว่าขอกูพูดบ้าง
ทุกวันจันทร์เวลา3 ทุ่มขอบคุณครับ
ครับเอาพูดก่อนเลยครับ
อ่ะ ครับก็ฝากติดตามผลงานของวงการบันเทิงด้วยแล้วกันนะครับก็ซิงเกิลแรกของเราละเว้นหาที่เข้าใจนะครับก็สามารถโหลดได้แล้วนะครับที่
ครับ อ่า
2222 กดโทรออกแล้วขอเพลงละเว้นหาที่เข้าใจหรือว่าจะโทรไปเอ้ยหรือว่าจะเข้าไปได้ที่www.truemusic.com
อันนั้นโหลดแบบถูกกฎหมาย
ถูกต้องครับ
ครับหรือว่าจะเข้าไป
อย่าไปแนะนำแบบผิดกฎหมายเลยครับไม่ดีครับ
ครับ โอเคครับผมกำลังจะพูดเลยครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากละครเรื่องเพลิงทรนงด้วยกันครับผมกำลังถ่ายอยู่
ครับ เรื่องอะไรนะครับเรื่องอะไรครับ
เพลิงทรนงครับผม
เพลงทรนง
เพลง
เพลิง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 
เพลิงเหรอ
เพลิงทรนง
อะไรก็
ครับผม
เพลงอะไรว่าทรนง
ครับฝากละครเรื่องเศรษฐีข้างเขียงด้วยนะครับผม
ต้นมีละครด้วย
จบไปแล้วจบแล้วจบแล้วหลายปีแล้วหลายปีแล้ว
จบไปแล้ว โอ้
ครับอ่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยตอนนี้นะครับกำลังเข้ารอบ
พี่
AF กันอยู่ใช่ไหมครับผม
ครับตอนนี้ผมกำลังทำอัลบั้มเพื่อชีวิตอยู่ครับผม
จริงปะ
ครับผม ซิงเกิลแรกผมเป็นนอนตะแคงหน้าแผงลอยครับ
ครับ
ซิงเกิลสองเลยจะตามมาผมคิดซิงเกิลแรกไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกับพี่ๆทุกคนนะฮะ
ครับ
รวมถึงขอบคุณพี่ๆที่ตามมาข้างนอกด้วยนะครับสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับวันนี้กล้องนี้อลังการงานสร้างมากนะครับ
ครับ เนี่ย
วันนี้ก็อย่ามัวแต่ถือกล้องนะครับ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
มาช่วยกันนะฮะ
อ๋อ
บริจาค สิ่งของให้กับน้องๆดีกว่านะครับงั้นก็ขอบคุณนะครับในการ Nine Entertain นะครับ
ครับ
จัดรายการดีๆแบบนี้มาให้เราได้มีโอกาส
เป็นกิจกรรมที่ดีมาก
ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันแล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยครับยังไงก็ดีกว่านอนตีพุงเฉยๆนะหลายๆคนนะรู้สึกว่า
ครับ
หุ่นเริ่ม จะเริ่ม
ไม่แต่พี่บางคนตีบ้างก็ดีนะครับมันจะได้แบบหน้าท้องแบนราบนะ
ฮะ อะไรเหรอ จะได้ออกมาบ้างนะครับเราก็ได้มาออกกำลังกายกันวันนี้ได้มาทำบุญยกของนะครับวันนี้
ครับ
ถือว่าได้ออกกำลังกายได้บุญแล้วก็ได้หุ่นดีหุ่น firm ด้วยนะ
ใช่ ได้หุ่น
อ่ะ
ครับยังไงก็ขอบคุณมากครับวันนี้ขอเสียงปรบมือ
โอเค เดี๋ยวเรามีของรางวัลมาให้นิดนึง
ยัง
ในช่วงนี้
อะไร
ยังฝากอยู่เหรอ
ยังพูดกันไม่หมดเลยครับ
อ๋อ โอเค
ไม่เหลืออีกเหรอไม่เหลืออีกเหรอเหลือใครเหลือใคร
เออเว้ย
วิธีอะไรวิธีอะไร
อ่ะ ให้เวลาคนละ5 วินาที
ฝาก True Insight
Twin Side
ครับวันพุธใครว่างมีอะไรทำนะครับ เที่ยง2 ทุ่มเปิดแล้วกันครับ True Insight เจอกับอินได้แน่นอนนะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญเลยพวกเรา 4 คน In Off Mac T นะครับ ฝากแล้วกันครับผลงานของวงการบันเทิงนะครับเป็นงานที่เราตั้งใจทำมากๆนะครับ
ครับ
แล้วเราก็มีความสุขกับมันมากนะครับ รวมไปถึง Campus Tour ที่จะเกิดขึ้นตามวิทยาลัยต่างๆนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไปแล้ว ถ้ายังไงติดตามชมกันได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้โหเฮ้ยนี่เมื่อกี้เสียงอัดเทปมาใช่ไหม
อัดเทปเลย
ดูแบบโอ้โห แม่นสคริปต์เป๊ะเลยนะ
เป๊ะมากเป๊ะมาก
โอเคหมดยังเอาหมดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาแจกของรางวัลกันนิดนึงดีกว่านะครับจากผู้สนับสนุนของเรานะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ชีเน่นั่นเองนะฮะซึ่งก็กิจกรรม Nine Entertain Meet and Greet นะครับในทุกๆครั้งเลยจนกระทั่งถึงครั้งนี้ครั้งที่40นะครับอ่ะถามง่ายๆใครจะตอบยกมือโรงเรียนที่เราจะยัง
ยัง
อ่ะงั้นตอบมาอีก โรงเรียนที่เราจะไปทำกิจกรรมร่วมกัน มีนักเรียนกี่คน
เรียกข้างหน้าเท่าไหร่ครับ
130ถูกต้อง
โอ้โห
ก็เมื่อกี้พี่เอกบอกไปแล้วตั้งแต่แรกเล
อันนี้ ศิษย์เก่าป่ะครับศิษย์เก่าในนี้ป่ะครับ
ย ไม่ใช่
รุ่นพี่นะฮะ
เป็นอาจารย์อยู่ตอนนี้ ศิษย์เก่าเลยนะ
แอบหนีนักเรียนมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ๋อถ่ายรูปด้วย เชิญด้านบนครับเชิญด้านบนครับเชิญด้านบนและฉีกขาครับฉีกขา
เอาเชิญครับ โอ้ ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ยืนเฉยๆก็พอครับครับ
โอเคครับข้อต่อไป
ครับผม
ต้น
ครับ
กำลังมีซิงเกิลล่าสุดชื่อว่า
อะไรครับอะไรครับ
ใจไม่หยุดฝืนครับ
โอ้ยไม่ใช่ครับผิดครับผิดครับ
ผิดครับ แล้วยกมือ
เชิญครับ ยกมือลอยครับ ไอ้นอนตะแคงอะผมพูดเล่น โอ้
เฮ้ย
เชื่อกันเหลือเกิน
เชื่อด้วยเว้ย
เอาล่าสุดที่เป็นรูปธรรมก่อนมาเชิญครับเชิญครับ
อะไรนะคะ ถูกต้อง มาเลยครับเดี๋ยวเราจะโยนไปนะครับถ้ารับได้นะครับผมก็ไม่ใช่
วันนี้ก็ลำบากนะ